ขยับเด้อพี่น้องเด้อกันใกล้กันก็ได้ผมบ่เห็นดี ห้าสิบแผลเดียวพี่น้องเนาะผ่านทอง เอาสิลงเราพี่น้องเนาะ ขีด ตับลงไป เวลาก็ที่สามร้อย ห้าสิบเจ็ดวินาที เฮ้ยมันจ้า มาผ่านทองพี่น้องเนาะห้าสิบแผลเดียวเนาะ โชคดีครับหนึ่งสองสามปล่อยครับ ผ่านทอง ว้า ผ่านทองนี่มันผ่านทองก็ใส่ผ่านให้เพิ่นบ่
เอาลุ้นรอบนฐานนะครับนครพังงู เก้าสิบไหลเก้าห้า
สะบัดแห้งๆพี่น้องเนาะหางก้นบังนี่ออกอาการล่อแร่แล้วเด้อผ่านทอง
ต่อต่อไปครับนครพังงูครับ
นั่นเริ่มแย่กันแล้วบัด
บั้งไฟดังส่วนอุดรธานี
เอาเป็นไม่ตีกอบพี่น้องเนาะ พับเงียบพับเงียบมาใกล้ๆนี่ละ ผ่านทอง เอาขออนุญาตให้เด้อกันบ้างได้พร้อมก็ได้ มัดโยโย่ไว้ก็ได้กันบ้างคางกันเลี้ยวเลี้ยวก็ เอามาสักครู่ก็ขาดออกไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ หกสิบวินาทีผ่านทอง
หกสิบวิครับพันทอง
เอาบนฐานนะครับนครพังงูเก้าสิบ เก้าสิบห้า
เอาครับ
มาลุ่นนครพังงูกันพี่น้องเนาะ
นครพังงู
เก้าสิบเก้าสิบห้า ราคาที่คุณพึงพอใจ เอาโชคดีครับหนึ่งสองสามปล่อยครับ นครพังงู หลังหูบ่พังละบ่พอ
ลำดาบครับ
เอาขอบคุณเด้อพี่น้อง
ขึ้นแห้งครับ
ทางนครพังงูก็ได้ ยอดข้อสวัสดิ์แห้งๆพี่น้องเนาะเบรกเจ้าของบ่สูงเราเด้อ หางยังแข็งแรงดีพี่น้องเนาะ มาขอฟังน้อยๆจากบาทแนวว่าสั้นเก้าสิบสองร้อย ท่านพร้อมเรายกธงให้เพิ่นเด้อฟังน้อยๆ อ่ะ
นาหนองทุ่มสองหกสามแผลเดียว
มารุ่นพี่น้องหน้าหนองทมพี่น้องเนาะสองร้อยหกสิบสาม
เอาอย่าบอกกันเด้อให้คนจูดซะก่อนทีมงานสหรัฐนะครับ
อ่ะขยับจักหน่อยก่อนพี่น้องเนาะ
เออ บ่แม่นประเทศลาวเด้อเฮา
เอาน้ำหนักก็พอได้แล้วพี่น้องเนาะ
บนบนฐานนะครับ
อาขึ้นทางมาเลยละพี่น้องเนาะนครพังงูก็ได้
บนฐานนะครับนาหนองทุ่มสองหกสามแผลเดียว
มารุ่นหน้าน้องทุ่มพี่น้องเนาะสองร้อยหกสิบสาม โชคดีครับหนึ่งสองสามปล่อยครับ หน้าน้องทุ่มยังนั่นบ่ ไปเงาเงาพี่น้องเนาะยอดพ่อสะบัดสะบัดพี่น้องเนาะเอกเจ้าของเราดื้อ อ่ะแล้วก็ลากดันเงามาพี่น้องเนาะ มาน้องทุ่ม เอานะพันพังงูกันนี่ละพี่น้องเนาะ น้ำหนักก็พอได้อยู่ดอกแต่ว่ามัน เบรกเจ้าของหลายรอบพี่น้องเนาะบ่สูง อ่าขาวไล่แจ้งๆเลยละพี่น้องเนาะ โอ้หางกับมันดีตัวละ น้าน้องทมเบิดคนแล้วก็เอาก็เบาได้อยู่ดอกพี่น้องเนาะ อืมแต่ว่ามันบ่สูงเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะลุ้นกันไปพี่น้องเนาะ
ครับมาลุ้นเลยบนฐานนะครับทีมงานของคนมักมือ ห้าสิบห้าสิบห้า
สองร้อยสิบวินาที นครพังงูห่วยผู้จูดบั้งไฟในแบบใดขอเดี๋ยวนี้
เออว่าผู้จูดคือบ่ลอก
บ่เอาที่เวลาสันดิ
เลขฐานเพิ่นหน่อยก่อน
กรรมการเขาบ่ทันนัดแนะกันก็โอ้ยเนาะให้ผมนับก็แหน่เห็นว่าก็ได้ เอาได้ก็สิบ่เต็มบันไดละพี่น้องเนาะ เอาคนมักมือ อ่ะลำตัวก็ไปได้ละพี่น้องเนาะ ราคาเพิ่นตัวใด
ห้าสิบห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าสิบห้าคนมักมืออ่ะหลักๆอยู่พี่น้องเนาะ หน้าน้องทมนี่พ่อไหวพี่น้องเนาะ เอาคนบ่ท่านเบิดก็เอาเริ่มสิเบาแล้วเด้อคนมักมือย่านเขาเอาเงินคืนบ่คนมักมือเนี่ยเหรอ เออได้เล่นราคาถือแล้วเฝ้าจูดเฝ้าจูดก็ให้เตียนกรรมการในเด้อพี่น้องเอ้ย อืมหาลังเทือนาฬิกามันอาจจะบ่ทันเนาะ ดีแน่มันหลายคนพี่น้อง กันหน่อยคนเนี่ยแล้วจัดแล้ว น้ำหนักกระเป๋าอยู่ดอกพี่น้องเนาะของ ถ้าน้องพรมก็ได้แต่ว่ามันบ่สูงพี่น้องเนาะ อ่ะงานน้องพรมก็ใกล้แล้วละ สองร้อยสี่วินาทีโอ้ยไปซ้ำนี่ก็ได้ด้วยนี่เนาะ อ้าวคนโค้ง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 นั่นล่ะพี่น้องเนาะสิเขามาหันลาของคนมักมือ อ่ะควนมองแจ้งแจ้งกูมูพี่น้องเนาะ จากน้อยสิมาเลียมตั้งสายเอาตอนนี้เทินๆอยู่เด้อ สองสามเอาเด้อ ไปครับ ไปบางน้อยๆไป หนึ่งสองสาม บ่ไป หารุ่นบางต่อไปพี่น้องเนาะ ผ้าขาวฝอยเส้นแจ้งๆนะพี่น้องเนาะเอากำลังสิเข้ามาแล้ว เอาเวลาตอนนี้ก็สองร้อยปลายๆ
เอามาลุ้นกันนะครับ มาลุ้นทีมงานสหรัฐสองเจ็ดศูนย์แผลเดียว
สองร้อยเจ็ดสิบแปดเดียวพี่น้องเนาะสหรัฐ โชคดีครับหนึ่งสองสามปล่อยครับ โอ้โหโอ้ได้เล่นได้ คนมักมือนะเอาจากสภาพแล้วก็ดีอยู่ไว้อยู่เด้อคนมักมือ สหรัฐก็เอามียึกยึกยักยักแล้วก็ดันสู่อยู่พี่น้องเนาะ สู่ได้ซ้ำใดปฏิพูดจังหนึ่งว่า ยังเงามาอยู่พี่น้องยังเงามาอยู่เด้อ เอาผ่านเด็กก็เงาลงมา แน่ลากโดนหลายก็บ่ข้อพับระบบ อ่าเราเอาหัวไปก็ขาดออกไปพี่น้องเนาะ อ่าลักษณะเป็นไม้ตีกอบเด้อสหรัฐ อ๋อ
เอามาลุ้นรอบนฐานนะครับคุณนายสจสองห้าศูนย์แผลเดียว
มาลุ้นคุณนายสจราคาอยู่ที่
สองห้าศูนย์แผลเดียว
สองร้อยห้าสิบแพ้เดียวพี่น้องเนาะคุณนายสจ โชคดีครับหนึ่งสองสามปล่อยครับ ปาดโทษ นายสจมาแต่ทั้งได้บ้าน ทำตัวมาโพดแล้วลือคุณนายสจ วันแรกนี่โพดแล้วละเอาตับลงไปพี่น้องเนาะของคนมักมือ สามร้อยสามสิบวินาที ส่วนสหรัฐก็ยังใส่โต๊ะกับพี่น้องเนาะเป็นโต๊ะขยับมาอยู่ดื้อสหรัฐ ส่วนของคุณนายสจเอายังติดซากลากบางอยู่พี่น้องเนาะ ยังติดซากลากบางตลอดพี่น้องเนาะ สหรัฐนี่เอาจากสภาพแล้วก็บ่ไหวพี่น้องเนาะ เอาวนแคบๆทีทีพี่น้องเนาะนำหนักปะข้องตูเด้อพี่น้องเด้อ คุณนายสจเอาลำตัวมาสูงพี่น้องเนาะ น้ำหนักก็เอาไข่แน่อยู่ดอก เอาขาวนวลนาวลางก่อนเก่าบังสารัต อืดตับลงไป ร้อยแปดสิบวินาที สหรัฐ มาบังความว่ามา
ขออนุญาตท่านอาจารย์ครับ มอเตอร์ไซค์นะครับด้านทิศเหนือนะครับกรุณานะครับอย่าได้ไปจอดนั่นนะครับ
งานของสสันติสุข หกสามหกแปด
มารุ่นต่อไปพี่น้องเนาะสอสันติสุข
หกสามหกแปด
หกสามหกแปดพี่น้องกัน เวลาผ่านไปพี่น้องเนาะมาลางๆมีหัวดึงๆจักหน่อยเด้อ คุณนาย เอาควันขาวเป็นเส้นนั่นแหละพี่น้องเนาะ โค้งๆนั่นละเอามาบังความ
ส
สันติสุข
สันติสุข หกสามหกแปด
หกสามหกแปดพี่น้องสอนสันติสุข โชคดีครับหนึ่งสองสามปล่อยครับ อามบางๆเอาใหญ่ๆพี่น้องเนาะตัวนั้นเป็นของคุณนายสจ มาลางหัวลนๆจากน้อยพี่น้องเนาะ เวลาตอนนี้สองร้อยผ่าน ลำตัวมาดีแล้วพี่น้องเนาะสอสันติสุข อ่ะเบิ่งจังหวะลากจังหวะโจต่อไป อ่ะยังติดยังลากอยู่แล้วพี่น้องเนาะสอสันติสุข เรือลายจาก อำเภอวังสะพุงพี่น้องบ้านซ้ำนกจิต อาส่วนคุณนายสจอยู่ท่านี่ก็เอาดีอยู่ไว้อยู่เด้อคุณนายสจ อ่ะพลิกวนพลิกวนพี่น้องเนาะ น้ำหนักก็พ่อเบาได้อยู่ดอกสอสันติสุขก็ได้ เอาพลิกวนพากลุ่มคนมาแล้วพี่น้องเนาะสอสันติสุข อ่ะอ่าตอนนวลเอาล่างๆพุ่นละ สุดท้ายอืดตับลงไป เวลาก็ที่สองร้อยเจ็ดสิบสามวินาทีคุณนายสจ เอากะพ่อพวงพ่อเบาได้แล้วพี่น้องเนาะจังหวะนี้ก็ได้ของสอสันติสุข อ่าเก๋าไฟฝอยเส้นน้อยๆแล้วพี่น้องเนาะ อ่าเบียดเบียดเหลี่ยมซ้ายละ สอสันติสุข อ้าวมาสร้างเบิดเป็นแต่ละ <laughs> เอาบางน้อยๆเป็นได้บางน้อยๆ อืมไปเอากระนวลอยู่บ้านนนงามบุญบ่มั้ง ผ้าขาวบางๆพื้นเดียวพี่น้องเนาะ อ่ะลายกลุ่มใหญ่กำลังสิเข้ามาแล้ว ร้อยห้าสิบผ่าน ต่อสันติสุข อ้าวสอสันติสุขก็เอาเจ้าของงานวันที่หกที่เจ็ดพี่น้องเบ้านซ้ำนกจิบปุละ อามบางเอายังไงพี่น้องเนาะ ต่อสันติสุข น้ำหนักยังมาทาเกาตาเดิมพี่น้อง เอาเส้นเสลียงพื้นใหญ่นี่กำลังสิมาแล้วพี่น้องเนาะ สองร้อยผ่าน อ่ะบางเทื่อก็มีงวกหน้างวกหลังอยู่เด้อสอนสันติสุขเว้ย เอาเส้น ทะแยงทั้งถึงแล้วพี่น้องเนาะแกงๆแล้วกำลังสิมาแล้วทั้งขวา อ่ะ เอาเป็นเส้นสองเส้นชี้กันอยู่นี่กำลังสิมาพี่น้องเนาะจากสภาพแล้วเอาดีอยู่ไว้อยู่เด้อสอเอ้ย เอาทำร้อยต่อพี่น้องเนาะเข้ามาแล้วละ ไปมามามันอยู่บอกว่าสามร้อยตัวนี้ก็ได้ เอาพี่น้องมองไปกะเอาทยอยเรื่อยๆเลยพี่น้องเด้อ อย่าให้มันขาดช่วงขาดตอน ไปด้วยกันเรื่อยๆพี่น้องเนาะเวลาตัวนี้ก็เอาคอยแล้วละ อืมทำมามืดมืดรถเด้อเพิ่นว่า อืมบ้านนาเลิงบ่คือบ้านในเฮาดิ โอ้โจมบอกหัวหน้าปุ๊ อ้าวตับลงไปแล้วพี่น้องเนาะสอสันติสุข เวลาข้อที่สามร้อยยี่สิบพอดี สอสันติสุข อืมพี่น้องก็สังเกตพุ่นละทั้งด้านทิศตะวันตกเนาะ มันจะมีคลื่นฝนมาอยู่เด้อพี่น้องเด้อฉะนั้นแล้วเอา พี่น้องกะพยายามเขาเอ้าเสียขาวไปยังไงเนาะคือมาตะกอนหมู่บ่เนาะเสียขาว ยอกอยู่บ่ ยอกกระดอกกระเดียว่าเป็นสมเราบ่พอกู อืมจำตา